ครับสวัสดีครับ ผมมาจากสถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานนครพิงค์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วันนี้ผมจะมานำเสนอเครื่องกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ วัตถุประสงค์ในการทำครั้งนี้นะครับ เนื่องจากทางภาคเหนือของเราเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ในช่วงระหว่างเดือนตุลาจนถึงเดือนพฤษภาคม ซึ่งช่วงเดือนนี้จะมีฝุ่นเยอะนะครับ ทางสถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานนครพิงค์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จึงได้คิดค้นเครื่องกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ขึ้น เพื่อทำให้สุขภาพของคนเชียงใหม่ดีขึ้น ซึ่งตอนนี้เครื่องกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเราได้ติดตั้งที่หอพักของนักศึกษาจำนวน เก้า หอ จำนวนห้องที่ติดตั้งคือ หนึ่งพันสี่ร้อยแปด ห้อง พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ตารางเมตร ผมจะพาไปรู้จักกับเครื่องกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า และการติดตั้งนะครับผม ตอนนี้เราจะมาดูรูปแบบในการติดตั้งนะครับ ในการติดตั้งเนี่ยเราจะมีรูปแบบการติดตั้งอยู่สองอย่างคือแบบ แบบแขวนกับแบบติดฝาผนัง จะเป็นแบบแขวนหรือติดฝาผนังเนี่ยเราจะต้องมาดูว่าหน้างานเราเป็นยังไง ส่วนกระบวนการทำงานของเครื่องกรองตัวนี้ครับ จะประกอบด้วยสี่ตัวคือหนึ่งก็คือมีกรองหยาบ กรองละเอียด แล้วก็ตัวพัดลม แล้วก็จะมี Wi-Fi อีกตัวหนึ่งเป็นตัวควบคุม อันนี้เป็นรูปแบบที่สองนะครับ แบบติดผนังนะครับ ซึ่งซึ่งจะเห็นว่าทางหัวเครื่องนะครับ จะต่อด้วยท่อฟอยล์ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเชื่อมต่อเข้ากับ ในห้องนักศึกษานะครับ ซึ่ง ซึ่งอากาศก็จะดูดเข้าเข้าทาง ด้านด้านท้ายนี่นะครับ แล้วก็จะส่งอากาศ ที่ผ่านเครื่องกรองแล้วเนี่ยเข้าไปสู่ ในห้องนักศึกษานะครับ ครับผมมอนิเตอร์ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวควบคุม โดยระบบ Wi-Fi ทั้งหมดนะครับ ถ้าสมมุติว่า ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกิน ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ระบบก็จะสั่งให้เครื่องทำงานโดยอัตโนมัติ ทั้งหมดภายในอาคารสำหรับเครื่องกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า นี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับ หอพักนะครับ บ้านพัก แล้วก็ออฟฟิศนะครับ ถ้าถ้าใครสนใจก็ติดต่อตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ
สวัสดีครับ